ดิฉันอย่างนี้ค่ะดิฉันอย่างนี้
ดับฝันดิฉัน
ตั้งแต่คือจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าตั้งแต่
เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจ
ฟอร์ม ผู้ชายถูกใจไม่มี
อะไร
ตกใจตื่นตอนตีสี่
เห็นไหมบอกแล้วว่า เมาโมโนโซเดียมกลูตาเมต
คืออย่างนี้ ดิฉันเนี่ยนะคะ ติดตามการแต่งตัว ของ ผู้ชายทั้งหลายมานานแล้ว จริงๆจริงๆเดี๋ยวคือดิฉันเนี่ยเวลาแบบดิฉันไปเจอใครเจอผู้ใหญ่เจอ
จริงเหรอ
คนทั้งผู้หญิงผู้ชายดิฉันจะชอบมองคนที่ภายนอกก่อนที่การแต่งกายคือเราไม่ได้มองเพราะว่าเราตัดสินเขานะคือบางทีดิฉันก็ชอบมองแล้วดิฉันก็จะสังเกตเพราะบางทีการแต่งกายมันเป็นการสื่อสารออกมานะ
อ๋อ การแต่งกาย ดิฉันชอบผู้ชายใส่เสื้อยืดเน่าๆ ดิฉันชอบเขาแต่งตัวง่ายๆ
ดิฉันนึกออกแล้วล่ะว่าทำไมประวัติของคุณถึงเป็นแบบนั้น
<laughs> โอ๊ยโดน
ดิฉันจะชอบมองแล้วก็ตอนนี้คนก็จะวิเคราะห์การแต่งกายของคุณพิธากันเยอะมาก่
ใช
ว่าคุณพิธาเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใส่แจ็คเก็ตสูทเนี่ยสีน้ำเงินคือสีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสี navy ใช่ปะ
Navy blue
navy เนี่ยก็จะมี navy blue หรือว่า dark blue นะอันนี้
ค่ะ
navy blue คือสีแบบถ้าเป็นภาษาไทยเราเรียกสีกรมท่า
ค่ะ
หรือสีน้ำเงินซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นคนใส่เนี่ยไม่ค่อยคุ้นตา
วิ เนคไทพอสมิธหรือเปล่า
ใช่พอสมิธอันนี้ใส่วันไปงาน Pride ไง
Pride
ใส่เนคไทพอคือเราก็ทุกคนก็จะแบบว่าคุณพิธาจะใส่สูทสีน้ำเงิน
อืม
จนเป็นเอกลักษณ์ซึ่งเนี่ยดิฉันสังเกตเขามาหลายปีแล้วนะดิฉันชอบดูผู้ชายใส่สูทดิฉันก็จะสังเกตเขาแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีคนวิเคราะห์เยอะมาก
เขียนว่าเขาอะเหมือนกับ เขาเป็นคนแต่งตัวสนุกแล้วก็เป็นการแต่งตัวของคุณพิธาเนี่ยจะเป็นสไตล์อิตาลีค่ะ
เขาบอกว่าสไตล์ของเขาคือความสบายใจ
อุ้ยแต่คนขวาก็แต่งเรียบง่ายๆดีนะดิฉันก็ชอบนะคนขวาสุดอะ
เขาก็แต่ง เอามาโฟกัสที่คนนี้อันนี้เรามาดูค่ะสูทของผู้ชายเนี่ยนะคะมันจะเราสังเกตปกค่ะจะมีปกอยู่2แบบ
อ๋อเหรอ ค่ะ
ที่หลักๆมี 3แบบนะคะปกเนี่ยปกมี3แบบปกทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยจะเรียกว่า
จริงๆสามแหละอาสอง
notch lapel
นอชคือปกปือป้าน
บัตรป้านๆธรรมดาแบบนี้เป็นแบบว่าสูทปกติทั่วไปที่ทุกคนก็คงจะมีแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคุณพิธาก็ใส่ปกแบบนี้เหมือนกัน notch lapel
จะเหมือนกับลำลองนิดนึงอันนี้ ก็ไม่ถึงลำลองแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเป็นทางการมาก
แต่ว่าถ้าชุดเวลาที่แบบว่าออกงานที่เป็นทางการคุณพิธาจะใส่ peak lapel ค่ะ
ก็คือปกแหลม
ปกแหลมๆแบบนี้เนี่ยเห็นไหมแหลมๆบางทีก็จะบางๆหน่อยบางทีก็จะหนาๆ peak lapel แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งใช่ไหมเข็มแบบนั้นอ่ะ
ค่ะ shawl lapel ก็คือมนมนเอาส่วนใหญ่จะเป็นทักซิโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทักซิโดออกงานใช่ไหมออกงานดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
sit down dinner อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่านำแฟชั่นสูทสีน้ำเงินที่ฉันเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีผู้ชายใส่สูทสีน้ำเงินเยอะมาก
ค่ะ ผู้ชายเขาก็ใส่สีน้ำเงินกันเยอะดูคนขวาสุดสิคนขวาจะใส่สีน้ำเงินเห็นไหม
ส่วนใหญ่จะใส่สีดำไง อันนั้นน้ำเงินแต่อันนี้เขา dark blue เห็นปะสูทของคุณหมอชลน่านเนี่ยก็จะเป็น
ใช่
notch lapel เป็น
เป็นนอชใช่
notch lapel ด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า คุณเห็นเชิ้ตเขาไหม
ดูคุณดูเชิ้ตเป็นปกมนนี่แบบอังกฤษแล้วก็มีแบบโอ๊ย เท่ระเบิด
เชิ้ตแบบนี้เขาเรียกว่า Winchester shirt ค่ะ
โธ่ วิ
Winchester shirt
นเชสเตอร์
Winchester shirt เนี่ยนะคะก็จะเป็นเชิ้ตแบบที่แบบว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันมาจากเชิ้ตของผู้ชายสมัยก่อนเนี่ยเสื้อตัวหนึ่งมันแพงมากถูกปะแล้วก็เขาก็ต้องใส่ซ้ำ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 กัน
จะมีแต่ใน ชนชั้นสูงที่จะใส่สูทอะไรแบบนี้
ใช่ แต่ถ้าเกิดคนทั่วไปเขาจะใส่ทำงานทำงานแล้วสูทมันแพงเสื้อมันแพงเนี่ยนะคะแล้วก็ไอ้จะสังเกตไหมถ้าใครใส่นานๆเนี่ยไอ้ต
คอมันจะเหลือง
รงคอมันจะเปื่อยมันจะเหลืองเขาก็จะออกแบบสูทเนี่ยนะคะโดยการออกแบบเชิ้ตนะคะให้เปลี่ยนปกได้ไง
อืม
เขาเปลี่ยนปกได้เขาเรียกว่า detachable collar พอเปลี่ยนปกได้เนี่ยมันก็ถอดออกมาได้ก็จะได้เปลี่ยนแล้วก็เสื้อจะได้ใส่ได้นานขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าพอมา
ค่ะ ถอดได้ อืม
แฟชั่นก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆก็เป็น Winchester shirt ค่ะหรือ Banker shirt นั่นเองนะคะคุณพิธาจะใส่อย่างนี้เยอะแล้วสังเกตมาว่าคุณพิธาเนี่ยผูกเนคไทแบบนี้เนี่ยนะคะเขา
อ๋อจะเป็นใหญ่น็อตใหญ่ใช่ไหม
เป็นน็อตใหญ่เป็นน็อตใหญ่เป็นปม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 แบบนี้ด้วยนะเห็นไหมจะถูกเป็น
เป็นแบบสไตล์ไม่แล้วก็การแต่งตัวของเขาเป๊ะมากเลยนะคือ เขาจะใส่สูทนะแล้วก็จะเอาเสื้อจะมีชายเสื้อเชิ้ตเนี่ยโผล่ออกมาเนี่ยเป๊ะเลยอ่ะ
อืม
คือจะประมาณแบบ ครึ่งนิ้วนิ้วเนี่ยค่ะก็จะมีแบบถ้าเกิดว่าใส่สูทแล้วคลุมเสื้อเชิ้ตทั้งหมดเนี่ย
อืม
ถือว่าไม่สวยนะ
อืม
ยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ของคุณพิธานี่คือแต่งตัวเป๊ะมาก
เขาก็ต้องแบบว่า
แล้วก็เป็นแบบตัดแบบ tailor-made อ่ะคือตัดแบบเฉพาะคน
และเขาก็จะมี pocket square เห็นปะ pocket square ตรงเนี้ยหน้าอกอย่างเงี้ยใส่ไปนะคะถ้าเราใส่สูทแล้วเราเปลี่ยน
อืม
pocket square เนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับว่ามันก็เป็นการเปลี่ยนอารมณ์การแต่งตัวของเราไปด้วยถูกปะ
แล้วก็ใส่เสื้อเวียนได้ซ้ำได้ดูหลากหลายแต่ว่า คือก็ไม่น่าเบื่อสลับไปมาเป็นคนแต่งตัวเก่งเนี่ยเนียบมากชุดเนี้ยชอบมาก
อืม อืม ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการสังเกตหรือว่าการให้ความสำคัญหรือใส่ใจกับการแต่งตัวเนี่ยมันไม่ใช่การหมกมุ่นนะบางทีมันเป็นการสื่อสาร
วิฉันเอาสูทมาด้วยฉันจะใส่ให้ดูไหม
เอ อนี่กำลังจะบอกนะคะว่าวิธีการใส่สูทเนี่ยนะคะที่ถูกต้องนี่คุณเข็มเขาเอามาให้ด้วยให้ดูด้วยนี่
เดี๋ยวดิฉันมีสองแบบ ขนแมวเพียบอันเนี้ยเป็นอันนี้เป็น
อันนี้
peak
คือ peak lapel เด้เห็นใช่
lapel lapel พูดผิด peak lapel
อ๋อสูทผู้หญิงเขาก็ทำ peak lapel เหมือนกันเหรอคะอ๋อช่วยถือช่วยถือ
ใช่เก๋ไก่แล้วก็อันนี้ก็เป็น peak แต่ว่าอันนี้เป็นกระดุมนะคะสองแถว double breast
เป็นกระดุมสองแถวอันนี้ เป็นสูท Christian Dior นะคะ Christian Dior เหรอคะ
อุ้ยเป็นแบบวินเทจของแบบตั้งแต่นี่เข็มใส่สูทให้ดูคุณผู้ชม
อื ม ใส่สูทอ่ะ Dolce and Gabbana
เวลาใส่นะเราจะใส่แขนเข้าไปปรื๊ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ยังไง อย่ายกแขนขึ้นสูงใช่ไหม
ใช่แล้วใส่อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็เอา
มันจะไม่งาม
แขนหลังเนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ยแล้วเราก็หย่อนนี้นิดนึงแล้วก็สวมปุ๊บ
เออเออเออยังไง หย่อน หย่อนนิดนึงอ๋อ
อย่างนี้
เท่มากเลย
แล้วก็เวลาติดนะคะ
ค่ะ
เสื้อที่ฉันเราจะติดแต่ตัวบน
อ๋
เราจะไม่ติดอะไร
อ แม้ว่าจะมีกระดุมสองเม็ดเราก็จะติดแต่เม็ดบนเม็ดเดียวอืม
ถูก เม็ดบนเท่านั้นค่ะส่วนสองแถวแบบ
อ่ะสองแถวอ่ะสูทสอง แถวแบบนี้
double breast นะคะถ้าเป็น double breast อันนี้เป็นรูปอันนี้เก่ามากอันนี้แบบตั้งแต่ดิฉันแบบ
อ่า
เพิ่งเกิดอ่ะ
อืม
จริงนี่ใส่แบบนี้
คริสเตียนดิออร์ตัวเนี้ยเหรอเพิ่งเกิดในวงการนี้เหรอ
โชว์ ของ ไม่ของคุณแม่เป็นวินเทจ
อ๋อเหรอนี่ของคุณแม่เหรอ่
ใช่ ใช เก็บแบบอย่างดีชอบใส่มากอย่างนี้นะคะเวลาเราใส่เป็น
อืม อ่า
double breast อย่างนี้เราจะติดอย่างนี้ค่ะ
เออ
ทับซ้ายผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกันนี่ใช่
ทับซ้ายเหรอ
ทับซ้ายทับขวาผู้หญิง
ทับขวาขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาอ่า
แล้วเนี่ยนะอ่ะ เล่าก่อนเวลาติดนะคะเราจะติดทั้งหมดแล้วเราจะเว้น เม็ด
เม็ด
ซ้ายล่างไว้แบบนี้
อ๋อ
อันนี้คือเวลาที่เขาใส่กัน
อืม
มันเป็นเขาเรียกว่า ติดไหมมันเป็นธรรมเนียมค่ะมันเป็นธรรมเนียมนิดนึงมันมีเรื่องเนี้ยนะคือเข็มไม่ได้พูดเองคือมันเป็นธรรมเนียมว่า
อืม
ก่อนสมัยก่อนเลยอะปี119กว่าๆเนี่ยก็จะมีพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7ท่านเนี่ย
อ๋อ กษัตริย์แห่ง
นี่อังกฤษ
อังกฤษอ๋อค่ะ
ท่านเนี่ย ตัดต้อง
ทรงพระมีพุง
ชนชั้นสูงเนี่ยต้องใส่สูทถูกไหมคะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วท่านเนี่ยทรงมีพุงนิดหนึ่ง
เออ
ท่านก็เลยปลดกระดุมเม็ดสุดท้ายลงออกค่ะแล้วปรากฏว่าข้าราชบริพารแล้วคนทั่วข้าราชบริพารก่อนเห็นแล้วก็เหมือนกับว่าอุ๊ยให้กำลังใจท่านทุกคนใส่แบบท่านละกันจะได้ไม่แบบเขินทุกคนก็
อ๋อ อืม
คนในวังทั้งหมดก็ปลดเม็ดล่างไม่ว่าจะเป็นกระดุม2เม็ดกระดุมโค้ทยาวก็จะปลดเหลือเม็ดบน
อ๋อ เออ
เสร็จปั๊บเนี่ยประชาชนทั่วไปเห็นก็รู้สึกว่าอุ๊ย
อุ๊ยมันเป็นแบบแผนอย่างนี้ชนชั้นสูงยังแต่งอย่างนี้อ๋อ
ชนชั้นสูงเขาใส่อย่างนี้ มันก็เลยสืบเนื่องมาเป็นแบบจนปัจจุบัน
ค่ะ
ชาวอังกฤษก็เลยใส่แบบนี้ถือว่าเป็นการใส่สูทที่ถูกต้อง แล้วก็
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะเหมาะสมแล้วก็เท่ official นิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่คือมีที่มาจากพระเจ้าเอ็ดเวิร์ด
ใช่
อ๋อหลังแต่จริงๆนะคะเดี๋ยวนี้มันก็เป็นธรรมเนียมนะถ้าเราจะดูว่าใครเนี่ยใส่สูทเป็นไม่เป็นเราก็ต้องดูแบบนี้ว่าส่วนให่ญ่เนี่ยเวลาลุกขึ้นยืนอ่ะคุณใส่อีกทีนึงสิสมมุติว่าคุณเป็น
ใช
คุณเป็นผู้ชาย
สมมติว่าดิฉัน
กับผู้หญิงธรรมเนียมการใส่สูทเหมือนกันไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
วิธีการใส่สูทด้วยนะบางคนนี่คือใส่สูททีนี่ยกแขนขึ้นอย่างนี้ไม่งามไม่งาม
โอ๊ยบางคนอย่างนี้เลยค่ะฟาบอย่างนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ้าอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะควรจะอย่างนี้นะคะก็คืออ่ะเอาแขนข้างหนึ่งเนี่ยนะคะ
สมมติว่า อันนี้นะคะข้างหนึ่งเข้าไป
อ่า เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งอันนี้นี่อ่ะให้เห็นข้างๆมืออีกข้างหนึ่งก็
แล้วก็ อีกข้างเลย อ๋อ หาก่อนแป๊บหนึ่ง
หาก่อนใส่เข้าไปใน
ป่านี้แล้วก็หย่อนข้างขวาลงแล้วก็สวม
แล้วก็ หย่อนลงปุ๊บแล้วก็ค่อยๆขึ้นมา
พอสวมเสร็จนะคะ สะบัดผมนิดนึงผู้หญิง
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยาก
สมมติว่าเราติดเวลาเราจะนั่ง
เราอยากจะทำปกให้สวยเราก็เอานิ้วโป้งดันดันนิดนึงอันนี้คุณต้องไปรีดก่อนนะเนี่ย
ใช่ อ๋อดิฉันไม่ได้ใส่นานแล้วค่ะดิฉันไม่ค่อยได้ใส่
อ่า นี่ค่ะ
ร้อนนะหน้าร้อนไม่ใส่
แล้วคือเขาบอกว่าเวลายืนเนี่ยก็ติดกระดุม1 เม็ดบนแต่ถ้า
ถูกแต่ว่าถ้าเป็น double breast คือมันจะมีอุ้ยฉันใส่เอียงคือมันจะมีแบบ4 เมตร6 เมตรอะไรแบบนี้ค่ะเวลาที่ติดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเหลือเม็ดซ้ายล่างไว้อย่างนี้
อืม อืม
แล้วก็เวลานั่งต้องปลดนะคะ
อ่า
ไม่ว่าจะกระดุม2 เมตรหรือ double เนี่ยยังไงก็ต้องปลด
เวลานั่งต้องปลด
เวลาต้องปลดหมดแล้วก็สูทเนี่ยสูทเขาทำเพื่อให้เราสง่า
อืม
เข็มเห็นบางคนใส่สูทแล้วก็เพ เนี่ยแล้วก็ไหล่ตั้งขึ้นมานั่งอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องนั่งให้หลังตรงการใส่สูทนี่คือเหมือนใส่สเตย์รู้จักสเตย์ในผู้หญิง
อืม เออเออเออ อ๋อต้องนี่เลยมาล็อกตัวเองไว้อย่างนี้ใช่ป่ะอืม
จริงๆถูกโดยเฉพาะประเภทแบบ tailor-made คือสั่งตัดเฉพาะคนคนนั้นน่ะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะช่วยทำให้หลังตรง support และดูเท่ไหล่พอดีเราแล้วก็ตั้งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ ทำให้เราเนี่ยดูเท่ขึ้นโดยธรรมชาติผู้ชายสมัยก่อนนะเขาต้องอยากเท่นิดนึง
อืม สมัยนี้ก็อยากเท่แล้วก็การใส่สูทเนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยเวลาเราใส่กับเสื้อยืดคอกลมตัวหนึ่งแล้วก็ใส่สูทเข้าไปมันก็จะทำให้เสื้อที่แบบว่าดู relax ดูสบายเนี่ยเป็นทางการขึ้นมาได้ด้วยใช่ไหมใส่กับเสื้อยืดคอกลมใส่กับเชิ้ตไม่ต้องใส่เนคไทก็ได้อย่างเงี้ย
ใช่ เข็มมาสูทเข็มมามีตู้นึงมีแต่สูทหมดเลยทุกสีเลยเพราะว่าเป็นคนที่เมื่อก่อนเป็นพิธีกรขี้เกียจแต่งตัว
อ๋อ อืม
คือจะใส่เสื้อธรรมดาเนี้ยกับยีนบ้างกับกางเกงดำกางเกงขาวแล้วก็ไปไหนมาไหนเงี้ยแล้วก็เอาสูทไปในรถ
อืม
จะขึ้นไปทำงานหรือจะไปประชุมอะไรก็คว้าสูทใส่ตัวเดียวเลยพี่ตา
จบเลยค่ะ
แล้วก็นานๆสักทีนี่
ใส่กับกางเกงยีนก็ได้สูทไม่ต้องซักบ่อย
ถูก
เออสมัยก่อนที่ฉันอ่านข่าวเดี๋ยวฉันก็มีสูทเยอะแต่เดี๋ยวนี้นี่ใส่เสื้อยืดอย่างเดียว อืมใช่ค่ะ
เนาะ เด็กลงไง
เพราะว่าเด็กลงแล้วก็ป้าข้างบ้านไงเวลาเราจะไปส่องข้างบ้านใช่ปะเราก็ไม่ต้องใส่สูทหรอก
เด็กลง ถูก
อืม
ไม่หรอกมันเราใส่สเตย์ก็เหนื่อยแล้วต้องมาใส่สูทอีกใช่ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่สเตย์
เอา นี่มานี่มา
ไม่ใส่สเตย์เราไม่ได้ใส่สเตย์อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอยากให้เราใส่ใจกับการแต่งตัวนิดนึงหนึ่งก็คือว่ามันเป็นการสื่อสารเวลาเราไปเจอคนที่เราอาจจะเจอครั้งแรกแล้วเราอยากจะให้เขาประทับใจคุณรู้ไหมว่าการสร้างความประทับใจเนี่ย
ค่ะ
คุณสร้างได้ครั้งเดียวนะ เวลาคุณไปเจอใครเนี่ยคุณสร้างความประทับใจได้ครั้งเดียวถ้าครั้งแรกเนี่ยเขาเจอคุณแล้วเขาไม่ประทับใจโอ้โหไอ้คนนี้ไอ้เข็มเนี่ยแล้วมันอย่างนี้อย่างนี้ก็จะพูดแต่เรื่องเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเหมือนกัน
จริงจริงจริง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเจอใครสร้างเหมือนตัวดิฉันเนี่ยเวลาถ้าเขาไปเจอดิฉันครั้งแรกนะแล้วเขาเห็นดิฉันแบบอี๊ดขึ้นมานะโอ้ยเขาก็ไปพูดกัน20 ปีว่านารกรนี่วีนแตกขี้วีนอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นแหละ
มีอะไรในใจนะมีอะไรในใจ เราอะไม่ได้แต่งตัวเยอะก็ตามแต่เราใช้หนังหน้าสู้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมกินคิสมอลติมอคอลลาเจนนะคะหน้าเราจะตึง
คริสมัลติคอลลาเจนค่ะ
หน้าเราจะตึงแบบนี้
ค่ะ
นี่จบสวย
คุณปอบอกว่าเสื้อสีเขียวสวยค่ะผิวค่ะทั้งสองป้าใช่ค่ะวันนี้เรา
วันนี้วันพุธ
วันนี้เราแต่งตัวถูกมากเลยค่ะเราจะ
จริงๆเป็นคนชอบสีเขียวมากแต่หลังๆก็จะมีส้มด้วย